วันนี้นะคะ แตงนะคะ เอาคันนี้มาแนะนำพี่ๆเลยนะคะ NISSAN ALMERA นะคะ เป็นน้องใหม่ของร้านเราเลยนะคะ พี่ๆ คันนี้เป็นปี 2019 นะคะ ตัวสปอร์ตด้วยนะคะ สีเทาเกียร์ออโต้สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรถคันนี้กันดีกว่าค่ะ ในส่วนของอันดับแรกเลย แตงขอพาชมด้านหน้านะคะ เข้ามาดูใกล้ๆได้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ ก็จะยังไม่เป็นแบบโครเมียมนะคะ ในส่วนของโลโก้นะคะนิสสันตรงนี้เลย นะคะด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ ก่อนปล่อยนะคะ เดี๋ยวเราขัดให้เรียบร้อยเลย นะคะ บอกเลยนะคะรถคันนี้นะคะแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ดูได้เลยนะคะแม็กเดิม นะคะ ประมาณนี้นะคะ และในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟตรงนี้มาพร้อมแล้ว นะคะ และอันดับต่อไปนะคะ แตงก็จะพาไปชมด้านในกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน และนี่นะคะก็จะเป็นภายในของเจ้านิสสันอเมร่าคันนี้เลยนะคะ นี้เลยประมาณนี้นะคะ บอกเลยอันดับแรกละกันเดี๋ยวแตงพามาชมที่ฟังก์ชันนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ว่ามีอะไรที่แบบน่าโดนน่าใช้บ้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ แตงขอพามาชมที่ในส่วนของพวงมาลัยก่อนเนาะนะคะพวงมาลัยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของเลขไมล์นะคะ ไมล์อยู่ที่ 187,459 นะคะ ไมล์อยู่ที่ประมาณนี้เลยรถสวยๆนะคะ ฟังก์ชันในส่วนของวิทยุนะคะลำโพงใช้งานได้ปกติหมดเลยนะคะ ฟังเสียงได้ปกติแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะรถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่ๆและนี่ก็จะเป็นภายในประมาณนี้ฟังก์ชันในส่วนต่างๆนะคะ เดี๋ยวแตงพาไปชมในส่วนต่อไปได้เลย และนี่ก็จะเป็นโฉมด้านหลังของเจ้านิสสันอเมร่าคันนี้นะคะ พี่ๆก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะโลโก้เนาะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังค่ะตรงนี้เนาะนะคะเดี๋ยวแตงพาไปชมด้านหลังกันดีกว่าว่าใส่ของได้เยอะไหมนะคะ แต่แตงบอกเลยนะว่าพี่ๆเห็นไหมนี่นะคะ ดูในส่วนของกุญแจสามารถกดเปิดได้เลยนะคะ กดค้างไว้อย่างนี้นะ นี่นะคะ เปิดได้เลยสะดวกมากนะคะสำหรับแบบ พี่ๆเอาเราไปใช้กันสะดวกแน่นอนนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะแน่นอนค่ะ ด้านหลังกว้างนะคะ แล้วก็ลึก นะคะ ประมาณนี้แล้วก็บอกเลยว่าอารมณ์อะไรเงี้ยพร้อมเปลี่ยนแน่นอนนะคะ ใส่ไปครบแล้วนะคะ นี่เลยมีล้อมีอะไรพร้อมนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เป็นยังไงสวยไหมคะพี่ๆแตงบอกเลยนะคะสำหรับใครนะคะ ได้รถคันนี้ไปนะคะ รับประกันได้เลยว่าไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้มาแน่นอน ตรวจสอบเจอรับซื้อรถคืน 100% นะคะพี่ๆและแตงบอกก่อนนิดนึงว่าดูคลิปให้จบนะคะ ราคาโคตรเด็ดเลยอยู่ท้ายคลิปนะคะพี่ๆจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูราคาท้ายคลิปกันดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆ รถคันนี้ถูกใจกันบ้างไหมคะ แตงบอกเลยนะว่าราคาหน้าร้านตอนนี้นะคะ อยู่ที่ 289,000 บาทนะคะพี่ๆ แต่ว่าราคานี้ขอไม่ขายนะคะ จะราคาโปรให้พี่ๆ ที่ดูคลิปแตงจนจบเลยละกันนะคะ จาก 289,000 บาทใช่ไหมคะ แตงขอไม่ขาย เอาราคานี้ไปเลย 249,000 บาทนะคะพี่ๆสำหรับใครที่ดูคลิปแตงจนจบนะคะ รับราคานี้ไปเลย และอย่าลืมแคปหน้าจอไปด้วยนะคะ รับส่วนลดไปเลย 40,000 บาทนะคะ ย้ำเลยว่าลดไปตั้ง 40,000 บาท โคตรคุ้มนะคะ ไม่ซื้อได้ยังไงนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ แตงฝากกดไลค์กดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ พี่ๆ สนใจสามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย หรือว่าโทรมาเบอร์แตงได้เลยค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้แตงไทยต้องไปก่อนนะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ